โคมแม่ลูกเด้อ โคมแม่ลูก 24,000 งัวพอเทียบ โอ้ยลูกละงามพอเนาะ
ลูกแม่ยังงาม
ลูกยังงาม 24,000 พี่น้องครับ แม่ให้ร่วมลูก โอ้ยลูกมันใจลูกดีว่ะตัวนี้วะป้าดพี่น้องก็แม่เด้อ 24,000โคมนี่ 24,000 โอ้ โคม 24,000 เบิ่งน้ำรางแม่เราเหียบพี่น้องครับ สุดยอดตัวนี้ครับผม มีลูกมาแล้วตัวที่สองตัวนี้เนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่
ตัวหนึ่งก็ลูกแรก
ว่าลูกแรกบ่ 24,000 เอาตัวต่อไปพอโอ้ยลูกมันจะเดือนเหรอ ไป
ลูกมัน4 เดือนกว่าแล้ว
4 เดือนก่อนเนาะมาลูกมาลูกปะ โคมต่อไปพี่น้องครับเปิดโคมต่อไปงวดพอเทียบเด้อ
ตัวนี้ 18,000
ฮะ
11,000 18,000
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้ย 18,000 พี่น้องครับฟ้าเมาเด้อลูกนี่ประมาณ2 เดือนนี่
ครับ
2 เดือนกว่า 18,000 พี่น้องครับ ง่วงไม่ลูกมาแล้ว
สองสองสอง
สองตัวตัวที่สอง
นี่แหละตัวสอง
ตัวที่สองลูกแม่เท่านั้นพี่น้องครับลูกนี่ ใจลูกงามตัวนี้เด้อผมจะเอาลูกก็หน่อย 18,000 โอ้ยแต่พอสองตัวนี้ขันผู้ใดมาเอาตัวนี้นะหน้าที่ทองเด้อนี่ตัวหนึ่งใส่อีกตัวไหนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แม่แยกลูกนี่15,000
อันนี้ ตัวนี้ 15,000 อะไรอีแม่ห้างลุกขึ้นบ้างลุกขึ้นบ้างตัวนี้ 15,000 ตัวนี้
ตัวนี้แม่สาวตัวนี้แม่สาว
15,000 เด้อแม่แยกโลก 15,000 ปึ๊บ อันนี้แม่สาว
ตัวนี้ก่อนได้ลูกตัวเดียวดิตัว 15,000
ได้ลูกตัวเดียวเนาะ มาเบิ่งแม่สาวแม่สาวแม่สาว
แม่สาว 13,000
140 145เอ้ย48กว่าๆเอา 13,000 บ่
ครับห้อง 13,000
งวดตัวนี้สมัยก่อนมันเกือบ 20,000 นี่ เนาะ แปะ 20,000 ต้องกี่ละพี่น้อง 18,000 19,000 เพิ่นเอา 13,000 พี่น้องครับ โอ้ เหยียบขี้งัวพี่น้องครับงัวพอเทียบเด้อในคลิปหนึ่งพอดีพอเอ้ย3 นาทีกว่า พอเหล็กมาใส่กันเร็วโทรศัพท์
098
098
424
424
5961
5961พอเทียบครับ ตัวต่อไปพี่น้องโคมแม่ลูกลูกผู้ ในช่องถามมาว่าหาทายง้อแม่ลูกให้แน่ท่านพ่อแล้วครับ เพื่อนห้อง 20,000 22เขาให้19แล้วว่าท่านขายพี่น้อง ขายบ่ได้เด้อ มันหลุดหลายเนาะ อยากได้22แต่ว่าเขาให้ละ19โอ้ยพี่น้องงัว เบิ่งที่หล่อพี่น้องงัว เอามองขาเอาเงินเท่าไหร่เอาเลย
เอาเงินบ่
ครับ
ขอเงินว่าอยากได้ทุนคืน20,000
มอง20,000นี่ขายนี่เนาะ
เออขายเลย มาเดียวเนี่ยก็ซื้อขายเดียวดี
โอ้ย อีนี่มันคือคนไปสินี่
เขาขายลูกมันดอก
โอ้คนลูกเนาะอีนี่หัวขายลูกอยากลูกคนลูกอยู่นี่ เอาพี่น้องครับ หมอเงินเลย20,000นะพอเนาะ
เออ
ห้องไว้20,000 22,000แต่ขายตอนนี้29หรอบ่ขาย
เขาให้19
19หรอเอ้ย19หรอเขาบ่ขาย เอาพอเหลียงมาใส่แล้วโทรศัพท์มาใส่เนี่ย ลูก
โทรศัพท์บ่มี
มันจักเดือนแล้วนี่
ลูกมัน ก็ได้หลายเดือนดอกสอง
งัวเจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านกอน้องหว่า
โอ้เรามาเรามีเบอร์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับประมาณนี้ส่งนี่พี่น้องครับอุ้ยเครื่องคือห่อนแต่ว่า ไป
มาเลย
มาเอาเลยพี่น้องบันกอได้พ่อยังบันกอ
พอผู้ได้
พอคู่ด้าเด้อบันกออยู่อุทุมพรเฮาเนาะ
เออ ไป
น้องแขมเฮานี่ล่ะ
พวกนี้มันตก
ตะเป็นตก
คอกไงฟาร์มอยู่หั่นล่ะงัวเศร้าก็โต
โอ้ย ฟาร์มหยังซื้อหยัง
ฮะ
คอกหยังซื้อหยัง
พอได้พอได้
พอด้าเนาะบันกอก
พอผู้ได้
โอ้ยตัวนี้เด้อพี่น้องว่าเอาตัวนี้ก็จักสิซื้อจังไดเนาะที่ไหน
ว่าราคา20,000บ่เอาซ้ำนี่
โอ้ยถือแข้ง
งัวเขาซื้อ 50,000
สมัยก่อนเนาะ เอาพี่น้องครับมาที่นี่มาเบิ่งเด้อ ของไอ้บิดเอา ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่ ตัวแม่ คนใหญ่ป้าคนใหญ่ป้าอยู่หากันตัวใดอ้ายเปิดตัวใด
9,000บ่พอหมื่นเลย
9,000ซื่อๆ
เออ
เอา
ลูก KF31 เลย
ลูกเคฟ31 9,000ซื่อๆลูกตัวแม่ เครื่องถ่ายได้พี่น้องสูงเมตร40กว่าๆงวดนี้อายุมันปีความมาเนาะ
ส้นปีเลย
ส้นปีเนาะ9,000ซื่อๆ
บ่ถึง
มื้อนี้มาตัวเดียวเท่านี้บ่ มาซื้อหรือมา
มาซื้อ
ได้ตัวละ
หุ่น
โอ้ตัวนี้ขายต่อเนาะ
ตัวนี้ขายต่อเมื่อนั้นซื้อไปเขา
โอ้9,000เอาเบอร์มาท่าน
081
081
561
561
1215
1215
ต่อได้อีกเลยครับ
ต่อได้อีกครับยายไปไหนยาย
ยายแข็งแรงคือเก่าดูแลตา
ตาไปไหน ตาไปไหนคือเก่าคือเก่า
ตาทรง
เออยายเราออกมาเนี่ยออกเราสิไปหน้าเราจีเนาะมักจะไปหน้าเรา เอา9,000
เชื่องนิสัยดี
ง้อ9,000กินเบิ่งเอาพี่น้อง ชีวิตยัง ง้อพญายลี่เนี่ย ใส่ตัวไหนง้อใส่ตัวไหนใส่ท้ายตัวไหนนี่บ่ โอ้ ตัวนี้ของพ่อใหญ่ป้าเท่าไหร่ของไหนของเจ้าเท่าไหร่ 10,000พ่อใหญ่ป้าบ้านหัวทับไอ้บ้านไฟไฟ มาบ่ได้กับวีเบอร์10,000ที่ละถือแข้งพี่น้องเอ้ย งัว10,000มึงพี่เนาะเบิ่งงัว10,000เนาะ แต่ประเทศนี้งัวตัวนี้เท่าไหร่ หลายปานใด 5,000 <laughs> งัว5,000พี่น้องเด้อ งัว5,000พี่น้อง โอ้ยงัว5,000ก็งัวหมื่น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 ห้าร้อยคนพญายป่า แต่พญายป่าเราบันสนฝ่ายเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้อง กันจะได้มาพญายป่าบันสนฝ่ายตัวนี้5,000ซื่อๆ5,000ซื่อๆ เบอร์มาเบอร์มาเบอร์มา เรียกมา
087
087
245
245
2306
2306เจ้าก็พญายป้าบ้านเดียวกันบ่ คนละบ้านเนาะ พญายป้านี่ให้ไปเอาอยู่บ้านสวนฝ่าย <laughs> 10,500 ง่วงบักถือเอง เนาะ มึงแต่ง่วงเราหมื่นกว่าบาทกินเบิ่งอะ เอ้ยนี่ต้นนี้ได้5,000ซื้อ
5,600
5,600เอา เอ้ยพี่น้องครับของเหมือนที่นี่ราคาง่วง หมื่นเท่าไหร่ ตัวนี้11,000 บาท แม่ลูก10,000 บาทพี่น้องครับโอ้ย ผู้ใดผู้ซื้องัวช่วงนี้เนาะ ตกขบวนรถไฟเลยเนาะ10,000พี่น้องครับ งัวแม่ลูกลูกกับแม่ แม่เป็นงัวไทย ไทยกลางไทยกลางเด้อ ไทยกลาง10,000ลูกนี่ประมาณ2 3 2 เดือนเลยเนาะ2-3 เดือนเนาะ งัวเอ้ลูกมันคือตายมาสีเนาะแปลกว่ะ
ใครเป็นเมียสีนี่ลูกส่วนมากที่ออกมาสีแดง
เครื่อง ว่าแห้งตัวเดียววะ10,000ได้พี่น้องเด้อ เอา เท่าไหร่ย่ายขายให้เขาไปเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ หมื่น โอ้ถึง ฮะ <laughs> แม่ลูก7,500โอ้ลูกผูลูกผูลูกผูตัวนี้หมื่นหมื่นหนึ่งเอาเบอร์มาใส่เร็วผม เอาเหล็กมา
เรียกเอา
เหล็กมาใส่ให้เร็ว คุยแล้วคุยอยู่10,000พี่น้องพ่อไปเลี้ยงเนาะ เสียมันคุยอยู่ เอาพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้ครับ ผมซื้อว่ามีแต่ในห้างเอ้ยมีแต่ในห้อย ซื้อกันเองเพราะว่าเพิ่นซื้อจากตลาดสมปอยนี่เพิ่นสิเอาไปเอ้ยซื้อตลาดสมปอยน้อยวันจันทร์นี่เพิ่นสิเอาไปต่อตลาดยโสมื้อเช้าครับตัวนี้10,000ได้สิขอเบอร์อีกเด้อ ผมทายงัวมาจากหูทางงัวว่ามัน ตลาดนี้มันสิไปไสต่อ ครับ แต่ว่า มื้อนี้เวียดกับเวียดมันสิบ่เข้าตลาดสมปอยมื้อนี้พี่น้องมันสิเข้า วันศุกร์ มื้อนี้มันเข้าวันล่ามมื้อนี้ครับ
ทำงานบ่แล้วแย่งเพิ่น
เบิ่มใส่มาใน10,000นี่แล้ว
ขายนะครับ
เอ้า เพิ่นขายแล้วว่าซั่น โอ้ยเอาซ้ำนี่
เอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่หั่น
มาเบิ่งว่าที่นี่ตัวผู้ใหญ่พี่น้องครับ เมื่อกี้เสีย ร้อยเอ็ดเราให้มาให้26 พอพันก็ได้อ่านเนื้อก็ได้พี่น้องตัวนี้เด้อ พอพันก็ได้อ่านเนื้อก็ได้เพิ่นเข้าให้เรามือกี่26เจ้าเท่าใด ไอ้
เดี๋ยว 65 ร้อยหนึ่ง
สิเอา26,500เมื่อกี้เสียทั้งร้อยเอ็ดเราเสียแล้วเรามาให้เสียงเมื่อกี้จะซื้อยังก็ลืมแล้วฮะ ฮะ
เสียจู
เสียจู้เออจู้ร้อยเอ็ดลืมชื่อแล้วไหม จำผิดกับเสียออดไหมเสียจู้ให้26,000ขากัน500บ่ โอ้26เบิ่งที่ละพี่น้องครับเนื้อก็ได้อ่านพอพันก็ได้เนาะ เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งที่ละ โอ้ยมันซ้ำข้างผมกับ150เพิ่นได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ง่วงพอพันย่ำนวดหลายพี่น้องซ้ำนี่เซิงกำลังเก่งเลยเนี่ยแต่ว่าสีมันเขาตีสีเนาะเวลา มันเป็นโบสเหรอ โอ้พอโบสพอโบส จากได้26,500พอพันเด้อ เสียจู้ให้เมื่อกี้26ขากัน500มา โตเหลียงมาใส่พอแล้วเอาเบอร์มา ฮะ
093
093
392
392
7538
7538ติดโบสสายโบส เอ้า ไปยังล่ะคือยังบ่ไปใส่เนี่ย งัวหน่อยหาแม่แล้วพ่อ26พี่น้องครับ 26,500
ไอ้เท่านั้นนั่น
เอาพี่น้องมาที่นี่เสียวคลิปสุดท้ายเด้อมาที่นี่ครับ มาเบิ่งแม่ลูกใส่ละงัวไผตัวนี้ มาพอต่อรางวัลกัน
มีเบอร์โทร
นี่สไลด์เจ้าเท่าใด
ฮะ
เอาเท่าใด
เจ้าสิซื้อบ่
บอจะถามให้เดี๋ยว มันมีคนซื้ออยู่ ให้มันโทรหาผมน่ะเจ้าอยู่บ้านใด
บ้านนี่ละ
บ้านชนฝ่ายบ่พอซื้อหยัง บ้านชนฝ่ายบ่พอซื้อหยัง
ซื้อยังไงเจ้า
คือพ่อนม
ฮะ
พ่อนมพ่อนม
พอนมมาชนฝ่ายเนาะสิขายอะไรบ้านใด
17,000 18,000พุ่นละ
เอาถ้าผู้ใดได้โทรมาหาโชคดีเด้อสิพามาเอาพนมมาชนฝ่ายเนาะผมอยู่ราศีเดี๋ยวผมพามาซื้อหมื่นเท่าใดเอาเงินเท่าใด
แปดต่อได้
ฮะ
18,000คุยได้
18,000คุยได้ เอาโอ้ยแม่คือออกสั่นหลังคือพอเอ้ย แต่มันลูกมันออกบ่ เอาหนีตำนี้เพิ่นเด้อครับ 18,000ลูกบ่ออกว่ะ ลูกตัวแม่นั่น ลูกกับตัวแม่พี่น้องเอาบ่ออกบ่ออกบ่ออก18,000นี่ตำนี้เพิ่นเด้อประมาณนั้นถ้าแป้งยันหัวนั่น แต่มันออกลูกดีเนาะ จังไดบ่ออกแม่บ่ออก ครับนี่ครับพี่น้อง ว่าภาษาง่วงกันว่าไอ้มันหัวด่างหางดอกนะครับ 18,000ลูกมันงามอยู่พี่น้องครับแต่ว่าลูกบ่ออกเด้อพี่น้องครับ เอา18,000ถ้าจะได้โทรมาหาผมเด้อ 0806192597 พ่อใหญ่ยังเกาะ พ่อใหญ่หนุ่มบ้านสวนฝ่ายเด้อจะสิพามาเอาดอกบ้านเราอยู่หมู่ใด ครับผมเอาขอบคุณมากพ่อ18ต่อได้พี่น้องครับ มาเปิดแม่สาวพี่น้องครับแม่สาวสูงเมตร 40ได้อยู่เนาะ หัวหลุนธรรมชาติ ห้องไว้เท่าไหร่เอาห้องไว้22นั่นละรักผมจะเอิ้น 12,000นี่บ่แม่น22พี่น้อง12,000คันผมว่า2,000ก็ถือมันมีหลักขนาดนั้นพี่น้องเด้อ12,000เด้อ มองขายเอาเงินเลยพี่น้องครับ ง่วนี่อายุประมาณ จักเดือนละ15 เดือนเนาะปี3 เดือนกว่าๆ12,000สูงเมตร 40กว่ามีเลขมาใส่แล้ว 0 084 916 7344ราศีเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้5,000ตัวนี้แม่พัน 5,000
5,000ซื่อๆ
5,000
โอ้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเอา5,000ซื่อๆเอาเบอร์มาใส่ก่อนแล้ว5,000ซื่อๆเบอร์เดียวกัน 065 53 065 531 7081 5,000ซื่อๆ
แม่พันคนละสายครับ
แม่พันคนละสาย ลูกโอ้ไปหามาจากไหนมาเคย แดงแจ่มเลยวะ เอาพี่น้องเปิดต้นตะปายโคมแม่ลูกแม่เด้อเปิดลูกบักใดเฮ้ยทุกหูบ่ได้หลอดนี่บ่
ว่าบ่ฮู้แล้วบ่ได้ถามเขาบอกว่าไปเอามาหลงถาม
แต่ว่าเฮาเดี๋ยวเฮาเบิ่งทรงมันเด้อเดี๋ยวเบิ่งก่อน
คือลูกเจ้ากันแลบเลย
เฮาว่าพริกแดงบ่เฮ้ย
จ้าว่า
เฮาว่าพริกแดงวะ พริกแดง
สงสัยอยู่
พริกแดงถ้าแม่นบัก31หัวหูมันจะเป็น
บ่แม่นดอก
มันจะเป็นหูไปอีกแบบนึงเฮาว่าพริกแดงวะ ผมเดามโนเองเนี่ยพี่น้องครับห้องเท่าใดสองซื่อๆเนาะ20,000ซื่อๆลูกประมาณ7 เดือนได้บ่ ได้อยู่เนาะมันเขามันออกกันเนาะ ลูกแม่ประมาณผมเดานะพี่น้อง7 เดือนเด้อ งวดไทยใหญ่เนาะแม่มันไทยใหญ่เด้อพี่น้องโอ้ใจลูกดีว่ะ เดาในพี่น้องลูกเนี่ยอาจจะเป็นพริกแดงเด้ เบิ่งล่ะ เบิ่งงัวก็ต้องเดาได้พี่น้องแต่ว่าเบิ่งไทยมาจะหูเนี่ยมันเป็นแนวใดน่ะห้องไว้20,000ทีมงานราศีสไล เอา ใส่เบอร์ให้พี่ก่อนเร็ว 0 098
371
371
5961
5961มื้อหนึ่งว่าปูได้ขายบ่
ขายอยู่
นี่ขายแต่ได้8,000
ขาย7,000
เขาก็บอกว่ามันซื้อ8,000มันต้องอ้วนก่อนมื้อนั้นมันให้เห็นแล้ว เขาบอกว่า 8 7 6,000ถึง8,000ได้ขายมื้อนั้น มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ มันก็ได้อยู่เนาะ งัว แม่มันเอาไว้เป็นงัวโค้งติ เอา เดี๋ยวเอาอีก ตัวนี้ 20,000 นะพี่น้อง โทรมาเมื่อกี้ครับ ทีมงานราศีสไลด์